ครับพี่น้องชาวท้องถิ่นนะครับ วันนี้เราก็มาฟังข่าวท้องถิ่นนะครับ ก็เป็นที่ โด่งดังและฮือฮานะครับ อันนี้จาก หนังสือพิมพ์มติชนนะครับหนังสือพิมพ์มติชนนะฮะ ขึ้นหัวข้อข่าวไว้นะครับแจ้งจับนายกอบต.โหด บีบคอข้าราชการสาว เหตุไม่ตรวจรับงานสร้างถนนงบกว่าล้านบาทนะครับ ได้ลงเอาไว้วันที่ 12 กันยายน 2563 นะครับเวลา 9:21 น.นะฮะ ในภาพนะครับก็จะมีข้าราชการสาวคนหนึ่งนะครับนั่งอยู่บนโต๊ะ ร้อยเวรสอบสวนนะครับได้ให้การนะครับ ก็แจ้งจับนายกอบต.โหดบีบคอข้าราชการสาวเหตุไม่ตรวจรับงานสร้างถนนงบกว่าล้านบาทนะครับ เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2563 นะครับ ผู้สื่อข่าวนะครับ รายงานว่าที่สภ.ราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะฮะ นางสาวนันทวดี อัครบุตรนะครับอายุ 39 ปีนะฮะ อาชีพรับราชการตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนชำนาญการ กองสวัสดิการสังคมอบต.แห่งหนึ่งในเขตอำเภอราศีสไลนะครับ ได้เปิดเผยว่า ตนพร้อมด้วย พันตำรวจโทวิจิตร โพสิทธิพันธ์ ทนายความชื่อดังของจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้พยุงร่างที่ฟกช้ำไปทั้งตัว ขาข้างขวาเข้าเฝือก ที่บริเวณข้อเท้า เข้าไปพบกับร้อยตำรวจเอกปรีชานาคาแก้ว พนักงานสอบสวนสภ.ราศีสไลเพื่อแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีอาญากับนายกอบต.แห่งหนึ่ง ซึ่งได้ทำร้ายร่างกายนางสาวนันทวดีนะฮะ ทำให้ได้รับบาดเจ็บตามร่างกายหลายแห่ง บริเวณลำคอด้านซ้ายมีรอยขูด ซึ่งร้อยตำรวจเอกปรีชาได้รับแจ้งความดำเนินคดีอาญาตามกฎหมายเอาไว้แล้วนะฮะ นางสาวนันทวดีอัครบุตรนะครับ อายุ 39 ปีข้าราชการสาวที่เคราะห์ร้ายนะครับได้ให้การว่าเมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกา ของวันที่ 10 กันยายน 63 ที่ผ่านมาตนได้เดินทางกลับมาจากธนาคารแห่งหนึ่งของอำเภอราศีสไล เพื่อไปเบิกเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ นำมาจ่ายให้กับผู้สูงอายุในเขตพื้นที่รับผิดชอบ พอกลับมาถึงสำนักงานกำลังจะเดินขึ้นบันไดสำนักงาน ได้พบนายกอบต.กำลังเดินขึ้นบันไดอยู่ด้านหน้าของตน แต่พอนายกอบต.หันมามองเห็นตนที่กำลังเดินขึ้นบันไดมา นายกอบต.ได้เดินเข้ามาหาและพูดว่า มึงจะเอาอะไรกับกู และได้เข้ามาใช้มือทั้งสองข้าง และมีมือข้างหนึ่งถือกุญแจพวงใหญ่อยู่ บีบคอของตนอย่างแรง จากนั้นได้ลากเอาร่างของตนลงมาจากบันได แล้วผลักทุ่มตนให้ล้มลงกับพื้นที่ทางเดิน ก่อนขึ้นบันได อย่างแรง โดยมีเจ้าหน้าที่ของอบต.หลายคนเห็นเหตุการณ์นะ ซึ่งขณะที่ตนล้มลงกองอยู่กับพื้น นายกอบต.จะเข้ามาทำร้ายตนอีก แต่ว่ามีผอ.กรองคลังและเจ้าหน้าที่ชายหลายคนเข้ามาห้าม และได้ดึงเอาตัวของนายกอบต.ออกไป นางสาวนันทวดีกล่าวว่า จากนั้นก็มีเพื่อนเจ้าหน้าที่หลายคนมาพยุงร่างของตนขึ้นจากพื้นที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณลำคอ หัวเข่าทั้งสองข้าง และบริเวณเท้าขวาออกไปจากที่เกิดเหตุ จากนั้นปลัดอบต.ได้เข้ามาดูอาการของตน และบอกให้ตนกลับไปที่บ้าน ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ 15 กิโลเมตร เนื่องจากเกรงว่าอาจจะโดนนายกอบต.ทำร้ายอีก เพื่อนที่ทำงานด้วยกันจึงได้ขับรถของตนนำตนไปส่งที่บ้าน ต่อมาเมื่อวันที่ 11 กันยายน 63 ตนได้ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลราศีสไลย เพื่อให้แพทย์รักษาอาการบาดเจ็บตามร่างกาย ซึ่งแพทย์ ตรวจพบว่ามีรอยครูดด้วยของแข็งที่บริเวณลำคอด้านซ้าย หัวเข่าทั้งสองข้างมีรอยช้ำ บริเวณต้นแขนเป็นรอยเขียวช้ำ และที่บริเวณนิ้วเท้า นิ้วก้อยกระดูกร้าว แพทย์ได้ใส่เฝือกเอาไว้ โดยแพทย์แจ้งว่าจะต้องใส่เฝือกเอาไว้อย่างน้อย 7 วันจนกว่าอาการจะดีขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้ตนรับบาดเจ็บ และมีความอับอายต่อเพื่อนข้าราชการทุกคนที่พบเห็นเหตุการณ์เป็นจำนวนมาก นางสาวนันทวดียังกล่าวด้วยว่า สาเหตุที่ตนถูกทำร้ายร่างกายอย่างโหดเหี้ยมนี้ คาดว่าเกิดจากการที่ตนไม่ยอมลงนามตรวจรับงานจ้างเหมาทำถนนสายบ้านครั่งไปยังบ้านกระเดาหมู่ 7 ระยะทาง 800 เมตร งบประมาณในการก่อสร้าง 1,100,000 บาท ซึ่งครบกำหนดแล้วเสร็จตั้งแต่เดือนมิถุนายน 63 แต่ว่าตนซึ่งเป็นประธานตรวจรับงานก่อสร้างกับกรรมการทั้ง 3 คน ไม่ยอมลงนามตรวจรับงาน เนื่องจากตรวจพบว่าการก่อสร้างถนนไม่เป็นไปตามแบบรูปรายการตามสัญญา เช่น เหล็กและหินไม่เป็นไปตามแบบ ซึ่งเรื่องนี้ได้มีการร้องเรียนไปยังสตง.จังหวัดศรีสะเกษ ปปช.จังหวัดศรีสะเกษ ปปท.ภาค 3 กอรมน.ศรีสะเกษ ให้เข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว และพบว่าผิดจริง อีกทั้งกรมทางหลวงก็ได้มาตรวจสอบโดยการเจาะถนน เพื่อเอาลูกปูนไปตรวจสอบแล้วพบว่าไม่เป็นไปตามรูปแบบรายการ ทำให้ส่วนราชการข้างต้นมีการดำเนินการตรวจสอบการทุจริตดังกล่าวตามกฎหมาย ซึ่งการที่ตนถูกทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมทั้งนี้ ตนยืนยันว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมาย จนถึงที่สุด พันตำรวจโทวิจิตร โพสิทธิพันธ์ทนายความชื่อดังของจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า จากการที่ได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วตนเชื่อว่าเหตุที่ นางสาวนันทวดีลูกความของตนถูกทำร้ายครั้งนี้ต้องมีสาเหตุมาจากการทุจริตการก่อสร้างถนน งบประมาณ1 ล้านบาทเศษอย่างแน่นอน เพราะว่า จากการที่ตนได้สอบถามข้อมูล จากนางสาวนันทวดีแล้วไม่พบสาเหตุโกรธเคืองอื่นใด นอกจากเรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้นซึ่งจะต้องดำเนินคดีอาญากับนายกอบต.คนนี้จนถึงที่สุด ร้อยตำรวจเอกปรีชานาคาแก้วพนักงานสอบสวนสภ.ราศีสไลยกล่าวว่า คดีนี้ตนได้รับแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้แล้วซึ่งขั้นตอนต่อไปตนจะได้ทำการส่งตัวผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่รพ.ราศีสไลย เพื่อให้แพทย์ทำการชันสูตรบาดแผล จากนั้นจะได้เชิญพยานที่เห็นเหตุการณ์มาสอบปากคำ และจะได้รวบรวมพยานหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่ถูกกล่าวหาต่อไป ซึ่งเรื่องนี้ตนได้รายงานให้พันตำรวจเอกฉัตรพัฒน์แก้วจันดีผู้กำกับสภ.ราศีสไลยได้รับทราบแล้ว และได้สั่งการว่าให้ตนรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วนเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายตามกฎหมายอย่างเต็มที่ต่อไป นะครับอันนี้ก็นำมาอ่านให้ฟังแล้วก็เราจะติดตามข่าวกันต่อไปนะครับนำมาเสนอข่าว ให้ผู้ชมได้รับฟังรับทราบต่อไปนะครับว่ากระบวนการยุติธรรม จะมีถึงขั้นไหนอย่างไรนะครับก็ขอขอบคุณอันนี้ก็ สำหรับ เนื้อข่าวจาก มติชนนะครับออนไลน์นะครับที่ได้นำมาอ่านให้ ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับเราจะติดตามต่อไปนะครับว่าสิ่งที่มันไม่เป็นธรรมกับ ข้าราชการของพวกเราที่ได้ทำอย่างถูกต้อง ตามกฎหมายเนี่ยนะมันไม่เป็นธรรมนะ ถ้าเป็นอย่างนี้บ้านเมืองเรามันไม่เจริญหรอกมันถอยหลังเข้าคลองนะ ถ้ายังมีระบบแบบนี้อยู่นะครับ ก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมขอบคุณครับ